ซองอีกตั้งสามเนี่ย
เออว่ะของใครอีกซองนะ
ทองมันเหนียวมากเลย
โอ้ยนิ้วล็อกอีกแล้วกู
ดึง
พี่บัตร
สดมนยัง
พี่บัตร พี่พึ่งไง
โอ้ย
เฮ้ยเร็วเดี๋ยวจะลีลาดิ
ดึงดึงสิบแปด
สิบแปดสองอีกแล้ว
<laughs>
อะไร อะไรวะ อะไรวะ
มาเลยค่ะ
นี่
เจ๋งได้กันเองอะไรเนี่ย
จะเอาจน ได้จนได้ของมึงอะ
เองละ
ไงล่ะเขาผู้สร้างผู้สมไง
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ผู้สร้างผู้สมอ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ยเชี่ยนิ้วล็อก
โอ้ พี่ส่งได้เลยวะ
ยัง
ใครจับต่อใครจับต่อ
พี่
ไปจับต่อเออเออ
อ่ะมา เอาใครจับต่อใครยังไม่ได้จับ
พี่เจ๋งมา
ไอ้ปุ้ยยังไม่ได้จับ
หญิงจับแล้วไงหญิงจับแล้ว
ไอ้ปุ้ยยังไม่ได้จับ
ปุ้ยปุ้ย
อ่ะปุ้ยปุ้ย
โอ้ยเชี่ยนิ้วล็อก
ปุ้ยยังไม่ได้จับ
ปุ้ยปุ้ย
จับของน้องปุ้ยจับของน้อง
อ่ะอันนี้ของใครจำไว้
นี่ของมันเอง
อันนี้ของตัวเอง
ไอ้ตัวเร็วถึงสองกล้องเลย
แปด
แปดอ่า
แปดของพี่เจ๋งอ่ะ
แปดเครื่องดื่มชูกำลัง
นี่นี่นี่
ขอไป
แปด
เครื่องดื่มชูกำลัง อ่ายิ้ม
หนึ่ง
ปุ้ยยิ้มหน่อย
ของเราก็ยังไม่ออก
ปุ้ยยิ้มมากปุ้ยยิ้มมาก
อันไหนของพี่